มีทองบ่ในหอยเตี้ยนี่
ท้องสามเดือนครับ
ทองสามเดือนบ้านๆบ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้สูงร้อยร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้าครับ
บวกเนาะ
ครับผม
ท้องเทิดท้องที่ใดล่ะครับนี่
ท้องสองครับ
ท้องสองในท้องกันบ่ครับ
ครับ
อืม เงาได้ตัวนี้เนาะ เงาอะไรเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อน ครับ เป็นตะเบิงนี้ได้แหละเนาะ ห้องไว้เท่าไรในห้อยเตี้ยแม่นี่
หกหมื่นหกพัน
หกหมื่นหกพัน สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวควายครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอ อำเภอโซ่พิสัยเนาะเบิดเนาะ
ครับผม
จังหวัดบึงกาฬพี่น้องครับตลาดนี้ก็เปิดทุกวันวันเสาร์ยามมื้อเช้าพี่น้อง แล้วให้เบิดเล่าว่าเขากล้องพี่น้องลูกว่าซ่านครับ มีจักตัวเบิดทั้งตัว
ครับแม่ลูกนะครับ
จักตัว
สองครับ
โอ้สองโคมเลยเห็นบ่
พี่ครับโคมเดียว
โอ้โคมเดียวอ๋ออันนี้ของ ของในหอยเบิดครับ ตัวนี้ ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับแม่แม่ทองเง่นะครับ
แม่ท้องบานๆบ่
ครับทองบ้านๆครับ
ตัว วัดส่วนสูงกันบ่เบิด
มันร้อยยี่สิบกว่านี่นะครับประมาณนี้แหละ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าพี่น้องเนี่ยเบิ่ง ครับได้จักลูกเหรอหูบ่
อาจจะลูกสามในท้องนะครับ
ลูกสามในท้องเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สาม
ครับผม
แม่เพิ่นก็มีท้องแก่ๆแล้ว
ครับผม
อายุก็จะว่างหกปีหกเจ็ดปีเนาะห้องไว้เท่าไรเบิด
ห้องไว้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้า
ครับต่อรองเลย
ต่อรองได้เมดมือเนาะจนกว่าจะได้ขาย
ครับผม
บ่ถ้าพี่น้องสิขายก็โทรมาเบอร์นี้เบอร์เบอร์ยังเอา
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
เจ็ดสองหก
ครับ
สามสี่เจ็ดเก้า
ครับเอาในหอยทั้งดงมาท่องเนาะ
ครับผม
อ่ะมันมาเด้อในหอยเบอร์เด้อ
ครับผม
ครับผม ของพศตพี่น้องกล้วยผูเด้อนี่เนาะ
กล้วยผูครับสองตัวสองตัว
ขาย
คู่นี่
ขายเป็นคู่บ่
ครับขายเป็นคู่ครับขายแต่ตัวก็ได้ตัวละเศร้าสี่
ห้องไว้เศร้าซี
ครับคู่เนื้อ
ตัวนี้ก็เศร้าซีนั่นนี่เนาะ
เนื้อการเนื้องาน
ปีกว่า
สั่งมา
ปีกว่า
ครับปีกว่า
อ๋อ
สองปีละ
เศร้าซี
ตัวละเศร้าสี่ครับ
อันนี้ก็กล้วยผมนี่
นี่แมนแมนครับ
อันนี้กล้วยผมพี่น้องขายมาอันนี้ก็เศร้าซี
ครับ
โอ้ ยศลูกยศมีอีกว่าบ้านนี่
นี่
ตัวนี้
ตัดนี่
เขาตัดมันส้นหมูอะคือ
เอามันมันชนงูเด้มันมันชนงัวมันชนงัวมันงัวมันหลูกเส้นรวดนะ
ครับ ตัวนี้ยาวเด้อพศเนาะ
ครับยาวเลย
เพิ่นมีทองบ่พศนี่
ท้องครับอันนี้ ตัวนั่นเด้เชิงเด้
โอ้มีทองอยู่
ครับ
มีทองในจักเดือนแล้วครับ
ไว้เขาก็เพิ่งเชิงได้ เพิ่งผสมได้มือสามมือ
อ๋อทับแล้วแต่ว่าจะติดบ่ติดพี่น้องก็ไปรุ่นเอา
อ่าติดว่าติดเบิ่งเอา
สูงร้อยยี่สิบห้าไปห้าร้อยยี่สิบแปด
ประมาณ
ห้องไว้เท่าไหร่พอสอ
สี่หมื่นครับ
ห้องไว้สี่หมื่นนั่นเองเนาะ
ต่อรองได้
สูง เออต่อรองได้ประมาณสี่ลูก
ประมาณนี้แหละ
อ๋อมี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 สิอีกบาทนี่
สี่ลูก เด้ตัวนี้เด้ ห้องห้องแม่นี่
โอ้แม่นี่เลือกเนาะหนาเลือกเนาะพอสอเนาะ
ครับเออหนาเลย
หนาเลือก
ห้องแล้วพร้อม
กับ
หน้าตาดีแม่
นมนมกับสี่เต่าอยู่เนาะ
ครับ
สูงร้อยสามสิบเดอยู่เด้นี่ผมว่านี่เนาะ
ได้ได้ร้อยสามสิบได้
ครับมีทองบ่พอสอ
ห้องครับ
ทองบ้านๆบ่
ครับห้องบ้านบ้าน
โอ้ แผ่นหลังไปเนาะ
ครับ
ไม่แป้นปีกไปเนาะพอสอเนาะ
แม่น
จักลูกเหรอคือครับนี่
สามครับ
ประมาณสามลูกสี่ลูกนี่ละ
สี่ในท้อง สี่ในท้อง
โอ้ เลิกได้ตัวนี้เนาะ
ครับ
หน่อยไรเท่าไรนี่เนาะ
ห้องหกหมื่นครับ
หกหมื่น
ตัวรองเลย
โอ้คือขายถึงเลยพอสอเราพอขาวเนาะเราขายถึงแล้วรอบนี้เนาะ
โอ้ยมันตามสภาพครับตามสภาพ
อ่ะมีใช่อีกบ่นี่
ไปไหมครับไปรีวิว
มักมักมักเทิก
เอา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 พ่อพันธุ์นะ
พวกแม่ลูก
พ่อพันธุ์ครับ
เอามักเทิก เอามักเทิกเรากันที่น้องเอ้ย
สูงร้อยสี่สอง
ร้อยสี่สิบสองสามปีกว่า
หมอนี่ ครับ
บ่ทกบ่ถอน
บ่บ่ทกบ่ถอนครับ
ครับ
สมพันธุ์ได้เสย
เสื่องได้สบายเนาะพอสอเนาะ
ได้ได้ได้นอกมาเบิดแล้วทุกนั้น
หางกระเหย้า สายบ้านๆบ่
ครับ สายบ้านบ้าน
ห้องไว้สะเรพอสอนี่
ห้องไว้หกหมื่นครับ
ห้องไว้หกหมื่นเมดแล้วเด้อเนาะวันนี้เนาะ
เออแต่ว่า ครับราคาขายนี่คุยกันได้
เอา เบอร์เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกห้าหกห้าศูนย์เก้าแปดสามสี่
ครับเอามันมาได้อพอสอเด้อ
ครับ ครับ
เอาพอแน่นต่อพี่น้องพอแน่นเราหัวแต่ซื้อว่างหัน
ครับ
เหยียบเสี้ยว่างหันเราก็จะขายพร้อม
ซื้อห้าหมื่นซื้อห้าหมื่นเข้าใจนี่
ซื้อเลยซื้อเราหาหมื่นจะขายเท่าไรบ้านนี่
เออได้ กำไรพันสองพันก็ขายแล้วแหละ
อ๋อมีตัวเดียวมันว่ามือนี่
ตัวเดียวตัวเดียว
รอกมูในตลาดพร้อม
พ่อพ่อใดดันวันนี้หูบ่หรือบ้านบ้านพ่อได้พ่อเขา
พ่อเบิ้มครับ
อ๋อลูกเบิ้มแมันบ่
ลูกบ่มันขี้ไล่ลูกบ่มเนี่ย
แต่ว่าหนังน้ำมันก็ดีอยู่ได้นี่หนังน้ำนี่
โอ้ย
<laughs> หาเหาพี่น้องหาเหา
เอ้ยมึงก็ได้ลูกเดียวนะ
ผู้ไปซื้อมา
ว่ามันทอดจังหวัดเจ้า
พอแน่เราซื้อมาขายไปได้สองพันสองพันเก่า
ครับ
อ๋อ หาเบอร์
ซื้อไปขายไว้
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สามแปด
ครับ
เก้าเจ็ดสองเจ็ด
ครับ
ติดต่อได้หนึ่งศูนย์สามเลขที่บ้าน
ครับไอ้ง่วงง่วควายนี่
ว่าไปหลงไปอย่างเนาะครับหูสิตาย
เอาตะควายมันบ่หรือมีง่วนำ
ครับครับงัวก็เอาขันมีผู้ขายถือ
อืม เออสิซื้อสิขายก็ติดต่อมาเบอร์นี้เมื่อกี้นี่เนาะ
โอตำรา
เอาเอามัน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 
เอาไปแทงมาแล้วนะบอกสี่หมื่นนะ
งามพี่น้องตัวนี้
ถ้าร้องนะแม่ลูกลูกแม่
พ่อขาวแล้วพี่น้อง
ของของของคน
เฮ้ยบ่ว่ามันของพ่อขาว
ของผมมีบักรอดนะ
โอ้ขายไปแล้วบางหันเนาะขายพ่อแน่นไปแล้ว ใส่หามึงตัวใส่ เอามาตัวเดียวบ่ลูกเป็นในห้อยไม้บ่หรือว่าของเจ้าของ
ได้ครับ
เป็นในห้อยไม้บ่หรือของเจ้าของ หมายถึงว่า
ได้ห้อยบ่ครับ
โอ้เป็นในห้อยซื้อมาขายไป
ครับ
ในมาโคมเดียวมื้อนี้
ครับ
เมียเพิ่นมีท้องบ่ล่ะครับนี่
แม่ยังบ่ทับครับ
ยังมันทับสูงร้อยสามสามห้าได้บ่หรือร้อยสามสิบ
ร้อยสามหาครับ
เนาะได้อยู่เด้เนาะเนี่ยเนี่ย
ครับ
ลูกลูกที่ใดเหรอครับนี่
ลูกแม่ครับ
บ่เพิ่นได้ลูกที่ใดแล้ว
ลูกสองตัวครับ
สองตัวตัวนี้ตัวที่สอง
แม่นครับ
ลูกตัวเมียบ่
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวเมียพี่น้องเอ้ยตัวนี้สูงร้อยสามห้าพอเอาอยู่
ครับ
แต่หังบ่ทันหัวราคา
ราคาเจ็ดเจ็ดครับ
ห้องไว้ เจ็ดหมื่นเจ็ด
ครับ
ห้องไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพี่น้องเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าหก
ครับ
สองสองเจ็ด
ครับ
สี่ศูนย์สี่สี่ครับ
ในห้อยทางไหนเจ้า
โฟไลครับ
โอ้มาจากเฝ้าไร่คุณนะ
ครับผม
ทั้งในห้อยตาลในห้อยอันรถคุณตัวนี้
ครับผม
เอาโอเคมันมันนะครับเด้อ
ครับ
บึงการลูกไทยบึงการ มาพอเบาพี่น้องบ้านนี้พอเบาเราขายไปเกือบหมดแล้วเหลืออยู่เหลืออยู่คมเดียวเนาะบ้านนี้เนาะ
ร่วมเดียวนี่แหละนี่
ครับพี่น้องท่านกับท่านบ่ท่านกับบ่ท่านนะพี่น้องกล้วยเรามีแต่ตัวงามเรื่องของพอเบา
นี่นี่แหละ
ลูกตัวผู้ตัวแม่พอเบา
ลูกตัวลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะรอบนี้เนาะ
ครับครับ
เมียเพิ่นมีท้องบ่ครับนี่
ก็ว่ามันมีแหละมันอ้วนขึ้นไหม
โอ้บ่
ขึ้นว่ามันมีน่ะ
เฮากะสงสัยสิมีเนาะแต่
เออสงสัยมันอ้วนไหมมันอ้วนแต่ว่าลูกมันก็เซานมแล้วไหม
มันอ้วนขึ้นเนาะ ครับเฮาก็บ่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพอเบาเนาะ
บ่บ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคาดว่าคาดว่าซื่อ
สูงร้อยสามสิบห้าได้บ่พอเบาตัวนี้ ร้อยสามสิบห้าได้บ่
ครับได้
ไม่ผมว่าเป็นได้อยู่เด้
ครับได้อยู่
ร้อยสามสิบอัพอยู่แล้วเนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้เด้ร้อยสามสิบห้าเนาะ
เม็ดหนึ่งมันอยู่ใส่บึงผมนี่เนาะ
ครับ
นี่มันพี่เพียงหนักผมพี่แม่
นั่นแล้วนั่นแล้ว
ร้อยสามห้าร้อยสามหกได้อยู่
เออร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้องครับนี่คนได้ลูกที่ใดแล้วคือพอเบา
ลูกลูกที่สาม
ลูกที่สามคนมีกันในท้องมันบ่
ครับคันนี้ก็ในท้องเป็นลูกที่สี่
ครับเพิ่นส่งลูกก็ดีได้พอเบานี่เนาะ
นี่นี่ลูกมันนะ
เนาะเนาะ
เนี่ยลูกมันแท้ๆเลย
ปีกว่าเลยนี่เนาะ
ครับ
ห้องไว้เท่าใดพอเบาครบนี่
ห้องไว้เจ็ดหมื่นต่อรองกันได้
เจ็ดหมื่นพี่น้องเอ้ยต่อรองกันได้ตลอดเวลา
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์พอเบา
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเก้าสองสองศูนย์หกห้า
ครับเป็นในห้อยทั้งกล้วยอย่างเดียว
โอเค ครับคุยอย่างเดียว
รับซื้อพร้อมขายพร้อม
ซื้อพร้อมแต่ว่าไก่ไหลก็ไปยัง
<laughs> เอาโอเค
แปะบึงข้าบุเออแปะบึงของลุงพูดไว้เนาะ
ครับผม
โอ้ย
ผมไปผสมเทียมหอดบุงค่าพุ่นนะ
โอ้ยก็แม่นแล้ว
บ้านดุงพุ่นนะอุ้ยไก่ครับพี่น้องเอ้ย
เออไก่ดีสิ
เรียนอยู่ที่ขาดเรียนเอา
นั่นเนี่ยครับผม
มันหมานครับเบาๆครับ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเปิดให้เด้อครับเดี๋ยวเด้อ
ครับผมครับ
เอาอันพี่น้องเสร็จแล้วมั้งหันไปไปไก่คุ้ยจะเข้าไหม แจกคุ้ยจะเข้า
ไม่ไม่ไม่คาราบาว
เอาเมียเด้เอาผัวบ่มานำบ่
บ่บ่ผมบ่เป็นดอกว่า
โอ้ยให้เมียมาวันนี้ คือกันกับนางหอยตุกไข่ตัวนี้นางหอยตุกไข่ก็ยู่ผัวลง
อันอันนี้ก็ว่าว่าเป็นได้เลย
บ่ของเจ้ามาจากตัวมื้อนี้
เอามาสองตัวค่ะ
สองตัวสองตัวแม่ลูกบ่ครับ
จ้าตัวแดง
เออมาเบิ่งอีก
แดง
มาเบิ่งอีกไอ้โคมหนึ่งพี่น้อง งามคือกัน อันนี้ลูกคนนี้แล้วนี่เนาะ
ค่ะ
หางไอ้คือย่าจากอัดลาดแดนพ่อทั้งไหนครับหรือบ้านๆโอ้บ้านๆตัวนี้เนาะลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ห้องบ้านนะคะ จ้า ค่ะตัวผู้
ตัวนี้แม่เพิ่นได้จักลูกจักเต้าแล้ว
มันเป็นสามลูกหรอบ่ค่ะ อีกไอ้ท้องประมาณอยู่สามเดือนนะคะ
ผมมีทองแล้ว
ค่ะ
ถ้าพี่น้องซื้อไปก็ซื้อสองได้สาม
ค่ะ
ห้องไว้เท่าไรล่ะครับควบนี่
เพิ่นท้องหาสิบแปดค่ะ
โอ้ห้าสิบแปด
ค่ะต่อรองได้
โอ้ สูงเท่าไรเมียเพิ่นหูวะครับ
บ่ค่ะบ่ได้
ประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะประมาณร้อยสามสิบบวก
ค่ะ
ซื้อในห้อยอย่างเนาะ
ได้หอยปังค่ะ
ในห้อยปังเบอร์โทรศัพท์
คุณซื้อเบอร์ทับ
อ่าเอาเอามาจำนะ
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสามสองเก้าหนึ่งห้าศูนย์แปดหกในห้อยทางไหนครับ
บ้านในคลองเข้มค่ะ
อ๋อเอามันหมานนะครับเด้อครับครับต่อพี่น้องในห้อยเตี้ยเมื่อนี้เราได้ห้วยงามมาสองตัวมีทองบ่ในห้อยเตี้ยนี่
ค่ะ
ห้องสามเดือนครับ
ทองสามเดือนบ้านๆบ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้สูงร้อยร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้าครับ
บวกเนาะ
ครับผม
ทองเทิดทองที่ใดล่ะครับนี่
ห้องสองครับ
ทองสองในทองกันบ่ครับ
ครับ
อืมเงาได้ตัวนี้เนาะเงาอะไรเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนครับเป็นตะเบิงนี้ได้แหละเนาะห้องไว้เท่าไรได้ห้อยเตี้ยแม่นี่
หกหมื่นหกพัน
หกหมื่นหกพัน
ครับ อยากต่อรองได้
เป็นมูลค่าจักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหล้วเนาะ
ครับผม
ครับเอาอีกตัวหนึงตัวใดบ้านี่ไปเบิ่งตัวนั้นบ้านี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงแน่หน่อยนึง
ครับผม
สูงร้อยสามสิบบวก
ครับ
เนาะน้อยเตี้ยเนาะ
ครับผม อยากที่ทิพย์ครับก็ได้
ตัวนี้สี่สิบพี่น้องขายตามเนื้อผ้าเนาะ
ครับผม
งามมันก็ขายแพงบ่งามก็ถือลงมาเนาะ
ครับผม
เอาเปิดโทรศัพท์นะหอยเตี้ยศูนย์
ศูนย์แปดสี่สามสามสี่สี่สามสองแปด
ครับเอามันมาเด้อนะหอยเตี้ยเด้อ
ครับผม
เอาต่อพี่น้องเอาหัวต่ออันนี้ซาโลเล่แล้วนี่เนาะ
ติดยี่ห้าครับผม
อันเจ็ดสิบห้านี่ตัวใดกับตัวใด
ติดยี่ห้าติดยี่ห้าเลือดยี่ห้า
อ๋อซาโลเล่ยี่สิบห้า
ครับ ครับผม
เฮาสิขายเท่าใดละบัดนี้
หกหมื่นห้าครับคู่นี้
หมายถึงหมายถึงวันลูกคนโตตัวนี้เนาะ
โบไม่รู้เลยครับ
โอมหน้าน้ำกัน
มานำกันครับผม
โอ้ตัวนี้โตตัวเมีย
ครับแม่สาวแค่วสอง
ตัวนั้น โอ้ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมีย
ไอ้ตัว ตัวแม่คือกันครับ
ตัวเมียทั้งสองเลย
แม่คือกันแม่ทั้งสองเลย
โอ
ค้รับผม
วางไว้หกสิบห้า
ครับผม
มีเท่านี้มันบ่ของเจ้า
ครับผมต่อรองได้ครับผม
ต่อรองเลยในห้อยทั้งไหนเจ้า
ในห้อยทางบึงกาฬครับเอทางเอพรเจริญครับผม
โอ้ พรเจริญบ้านหยังพรเจริญ
มันสั่งคำครับ
โอ้บ้านช่างข้ามโอ้เอาผู้ใดมักเรียกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเบอร์โทรศัพท์ในห้อย
ว้ายผม
ในห้อยหยังเจ้า
ห้อยแจ็คครับ
ในห้อยแจกเบอร์โทรศัพท์พ่อยี่เตี้ย
อ่าท่านร้องท่านร้อง
ครับ
อันป้าผมเราอยากให้ทำออก YouTube ขายงัวแล้วนะอยู่หิมคลองนี่แหม่
โอ้ โอ้ครับครับได้ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวไปทะ
เฮือนจ่าจ้านี่แหม่
โอ้ครับครับได้ได้ครับได้
ไปไปเฮ็ดให้เพิ่นเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นมีน้ำใจให้ดอก
ครับครับ โอ้ครับ
นี่นี่ในๆนะ
ครับครับเอาเบอร์โทร
ศูนย์ศูนย์แปดสองครับ
ครับ
ห้าแปดสี่
ครับ
สามหกหนึ่งเก้าครับ
ครับอ่ามันหมานได้ครับเด้อ
ครับผม
งานช่างคำเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ห่วยเนี่ยตันหางนะเว้ย
เอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ในในเนาะคนก็ได้
สวัสดีครับ